มันสิเข้าได้บ่ มันโฮม
หายกันจะเป็นเรื่องปกติแล้วนะ
โอ้ย
ฮะ เบอร์บ่อนกกโบ้งหั่น มือกองคือสบายแท้วะ โย่เขาใส่ แต่พ่อให้พ่อไปลงไปเถอะ
แม่นี่บ้านนี่น่ะลูกมันน่ะ
เข้าบ่อนกกโบ้งหั่นตู้บอกแน่ เข้าบ่อนกกโบ้งนี่ กายแล้วไปโลด คันกายแล้วฮะ
เอารถในไสซะ เห็นว่าบ่อนเอารถไป
โอ้ รถทางนี้เพละเนาะ มันอันนั้น
ไปได้บ่นะ
ไปได้ มาโลด
กลับยากกลับเดียวค่ะ
มาแต่แม่คือบ่โค้งมาจักเทื่อนะ
มันสิเข้าได้บ่ มันโฮมค่ะ
หายแล้ว หายแล้ว เบื้องหลังการถ่ายทำเด้อนี่เด้อ ที่เจ้าเคยถามว่าเคยหายกันอยู่บ่เนาะ มันเป็นเรื่องปกติ หายกันจะเป็นเรื่องปกติแล้วนะ แบบนี้ได้เนาะ คันมันได้กายทางมาแล้วนะ หาทางเข้ายาก มีแต่ไม้ตอกคอกเข้า ไปโลดให้พ่อกลับมาถอยให้เอง <laughs> มันถอยบ่ได้เนาะ อีพ่อแปลงแล้วละคันนี่ นี่พ่อใส่อันนี้ใหม่ ให้เขาแล้วมาขับลง รู้สึกว่าแบบล้าแฮงตอนเนี้ย ติดไว้นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง เขาพันได้เอาถุงอยู่ พันได้เอาถุง ถุง เอาถุงก่อน ไปให้เบิ่งถอย ลงไหม ให้เขาละไปเอาลง เขาสิขนเข้า ไปเอาคันนั้นบัดนี้ เป็นคัน เป็นคัน เป็นคัน
หายแต่รถอันนี้ มันกำเลี้ยวยาก มือก็จะแดงหมด มันคือบ่ไป
เด้งเฮ็ดบ่เป็น
มันสิเข้าต่อ มันกลับบ่ได้
โอ้ ข้าวเฮากล่องใหญ่ๆ ในพ่อถอยเนี่ยนี่ เขาเอิ้นผู้หยังก็ตู้ เนี่ยข้าวมันสิลงแล้วเนี่ย <laughs> หยุดเยอะเยอะอยู่ แต่ยังหู
ว่าอยู่อาจจะมี
ไปแม่ไปเอาค่ะ อีพ่อติดไว้ให้แล้ว วิทย์ใช้เลข 2
คนเก่า
เข้าเวียดใส่
พากันใส่ได้
ช่วยใส่เข้า
ไปไปไปเบิดน้ำมันแล้วหัน
เอาของบอกเจยว่าเอาโหมันฟังเงียบบอกให้เงียบว่ะ ลอยพี่น้องเอ้ย ลอย
เมื่อยแห้งเลยได้มื้อนี้นะ
ย่างยังสิบ่มีย่างมันย่างในต่อเพิ่งมันก็เลยปวดขาปวดแข้ง
เออบ่ได้บ่ได้ ตีไป ถ้าเราเฮ็ดสดจะโก
เดี๋ยวตัวเองบอกให้หมูปิ้น
บ่แม่นแต่หยิบปิ้นบ่ปิ้นมันก็อันนั้น
เข้าแล้วอีแม่ไปเกี่ยวเอา
บ่อนมันบ่วิดเท่ากับให้พ่อขึ้นให้เนาะ โอ้ยพ่อจ๋า โอ้ยไปมานั่งอยู่เทิงเลย มันตกขุมบาดใดนะ เก่งซ้ายเก่งขวาละ ป้าพี่น้องคอยลินแบบโยกโยกคักเลย มาเด้อ มาขี่รถไถนำกันเด้อ โอ้ ข้างหน้าไปไวๆเนี่ยนะ ชนตูดได้นี่ ป้า ภูผางามดีวะเนี่ย โยโยโย รถก็โว่งมากนะเมื่อกี้นี้เนาะ เบิ่งดูทางหลังมาแล้วบ่ เออ หอย นอนลงเด้อโต บ่วิดเด้อ โอ้ กองข้าว มาพายมา ปีนี้เฮาสิได้จักร้อย ปีกายนี้ได้ 380 ติเพาะ ได้ 380 เนาะ ปีนี้เอา 400 บ่ ได้บ่ พอดีจอด ตรง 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 เบิ่งสองสาวถอยก่อนบัดนี้ ถอย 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 เฮ้ ถอยเป็นบ่
เร่งผ่อนเด้อ ผ่อนลงเด้อ บอกเด้อตู้ ตู้ เร่งอันถอยหลังผ่อนลงเด้อ
ได้ยัง
มาเลย
เลย เลย เลย
มันสิไปตามตัวนั้นพุ่น หักเอาไหม เข้ารถหั่น โอ้ บ่ได้ดอก
จอด พอดีต่ำ ถอยมาต่ำกองนี้
ไปแห้งนะ
ตู้เบิ่งแม่ พ่อ พ่อ
พอแล้ว พอแล้ว มันจะนุ่มแล้ว ทิ่มขึ้นกองเบิ่งว่า
เออ
ไป
เอาคน
ผู้โดยสาร ผู้โดยสารกับโชเฟอร์นี่
<laughs>
ผู้โดยสารเนาะ คนเนาะ เป็นโชเฟอร์
อ้าว ตายแล้ว
<laughs>
ทำได้กองข้าวก่อน
มากระเป๋าให้ กระสอบ
สเต็ปเก่าเนาะ อย่าพา อย่าพา อย่าขึ้นมากองตั้งที่ไรเขาโมนี่ก็ได้ เดี๋ยวเอาตามสเต็ปมันได้เฮ้ย กองข้าวก็ได้ กองไปมันจะ
ป้าไว้ใส่
เอานี่ละ มองนี่ มองนี่ ตั้งพี่นะ กันสิกองให้นั่นเนาะ
ไป
กองไปมั่วซั่วพอดี กองข้าวเจิน
ซ้ำกองข้าวใหญ่แล้วตัวนี้ก็ได้
สับแล้ว
400 บ่อยู่
400 เอาไปเยอะ
กองนี้ 100 ผู้ได้กองมาใหม่นี่
เออ ยาถุงหนึ่ง พันมาหน้าสามถุง สามถุงที่บ้านเดียวกันเนี่ย กวนใจกอง
ตก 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 ก็อยากน้ำเด้พ่อเอ้ย ก็ยินว่าเห็น
เออ
ว่าดึกไปละ เขาแดงนะ ก็แดงปุ่น
โขนเขา มันมัดเขา
บ่แพ้มัดเขา หนักโพด หนึ่ง สอง สาม
เอาเบิ่งได้กะจน 6 โมงจั่งฮอดเฮือน มัน
ตามสเต็ปติล่ะ โอ้ย เดี๋ยวสิโยนพร้อมกัน
สเต็ปแบบใดว่าบาดนี้
ก่อกันเป็นเด้อ ให้ก่อให้เบิดเด้อ
อ่ะเฮ้อ อ่ะเฮ้อ สเต็ปมันก็ต้องเอาเต็งมากเต็งส้นกันไว้ บ่ไปทางเลย เอาเต็งไว้เด้อพี่น้อง อย่าให้มันกายโหมันออก
มันกายเนาะ
นี่ มันกายว่าเนี่ย
นี่ขูดขึ้น ขูดขึ้น ค้ำลงเอาเลย
ตัวเขากองไว้นี่เบิดแล้ว มัน
ดึกไป ดึกไป
กองบ่ได้
อย่าเผาดึกมา
เอาอีกบ่ไว้ขูดออกเนาะ
มันดึงบ่ได้จังวะ ขูดออกก็มีค่าซ้ำเก่าหั่นละ
ใส่รถคันน่ะ
หาเห็นว่านี่มัน
เออ
จุน
เป็นบ้าเลย
กองข้าวได้ทำกันเซ็กซี่
บ่จักเนาะ
เออ
บ่เคยเห็นติ แต่ว่าคนเข้ามาแล้วแม่
เออ เอาไว้ต้นหนึ่งสองต้น โอ้ย
บ่เคยเห็นติ กาจ่อยพาเฮ็ดเนาะ กาจ่อย
แม่นบ่ แม่นบ่ เฮ็ดไปได้แม่นบ่ ขับไว้คือเก่าดอกว่า
เอา จะมีแล้ววะ
บ่เคยใช้กันนะ บ่มีแฮงแล้วบัดนี้
ทับลุ่มไว้ตู้
มันสิจะโลดอันนี้
มันโชดลงนะ เอาขึ้นมาสูงๆ ดึงขึ้นมาสูง
ๆ นี่ฮะ ข้างนี้ฮะ
เอา
มา
อันนี้มันสิลงบ่ล่ะนี่ อย่าไปคง อย่าไปเครียด
อย่าไปสนใจ อย่าไปสน อย่าซีเรียส
หัวหน้าของรัฐ
น้ำมันน้ำลายมันบ่คงคือน้ำเพีย ตัวมันเองบ่เข้าใจ และมันด่ากูว่าเหี้ยเอ้ย
เคยเด้
ทางนี้ก็เป็นจังซี่วะ
ขนมา ขนมา ว่าตามสเต็ป
โอ้ย สเต็ปหยังวะ
เอามัดหนึ่งเอาไปจนใช่นะ เอาแบบมาขวางไว้นะ
บ่ เอาไปนี่ก็ได้
เต็งซะก่อน เอาไปใส่อีก เอาไปใส่อีก
เอาใส่
บ่ เอามัดนี้มาใส่เต็งสองอันนี้
มันต้องสองอันติล่ะ
มันบ่ได้แล้ว
ไปนี่ละ เอาไปนี่ละ
โยบไปทางหน้าเพิ่นเดา
เป็นให้บ่ได้ดอก จะเป็นให้บ่ได้
บ่แล้วมื้อนี้
กำลังว่าติ๊กต็อก
อ้าย
มักคนรวย คอกงัวน้องติด โอ้ย คอกงัวน้องติดแอร์พุ่นน่ะ อยากว่างัวแน่ อยากว่าควายแน่ เราคืองวย
คอก อันนี้แก้คนไปคอก
เอาอีกแล้ว
คอก คลิปสองนี่มันจะป้าหัวอยู่ มันเบื่อเลยนี่
ว้าย ขอโทษเลยนี่
เอามา มา
เอามาอย่างเบิดแฮงเลย
พอแล้ว ใส่ตายทั้งนา มาใส่ทั้งเพ
อ้าว นมมันทางนามันสิลงอยู่แม่
มันบ่ลง
คันคายล่ะเป็นเขาตึก
อ้ายมักคนหล่อ น้องก็พอเป็นให้อยู่ได้
แม่นอ้ายมักคนงาม
น้องพอกระซ้ำจะเป็น
น้องก็เป็นให้บ่ได้ดอก น้องก็เป็นให้บ่ได้ดอก
เฮาสิได้เบิดแล้วบ่บัดนี้ เนี่ยตะเวนน่ะ
5 โมงปลายแล้วมั้ง
คนเอ้ย บ้านสิว่าอะไร
เอาคนมาติล่ะ
บอกตัวเองเลย
แม้นดวงตะเว็นจะลับแสง หัวใจแดงๆ ยังเต้นอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแฮง บ่มีแม่นแฮงที่จะสู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ห้องก็บ่เป็น
โลกใบนี้ ถ้ามีนักเรียนต้องมีครู กูเปิดฟังเพลงตัวเองฟัง จนป้าทั้งบ้านต้องหลอนหู ฮอดเปิดคลิปตัวเองเบิ่ง อย่าไปสน อย่าไปคิดกับคำเว้าคนเหล่านั้น
อย่างก็ไปถือจมูก
ต้นทุนชีวิตของคนเฮามันต่างกัน เอามา อนาคตยังยาวไกล อุปสรรคต้องฝ่าฟัน
บรรยากาศ โอ๊ย
วันนี้ก็คงต้องมีในจาก
แล้วยอมบรรยากาศ บรรยากาศ
กำลังร้องเพลง แม่นบ่
บรรยากาศก็ดีหลายเนาะ
บรรยากาศแบบคือปีกายได้เฮากล่องชาวเสือสุดท้ายได้มีลุ่มค่ะ ตัวนี้เลยเฮาสามคนเนาะ
ไม่จื้อนะ
ตัวเฮาขับรถไถ
เครื่องหมายคำถาม
ขับรถไถเท่าเราจะเข้ากล่องเข้าด้วย
บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ากล่องเข้าเดี๋ยวนี้
ขับไปแล้วจะเข้า อาจจะชนกล่องเข้าได้จะโค้ง
คิดว่าก็มันอยู่บนใด
ตอนเฮาคนนั้นค่ำๆ ไปนี่จนมืดเด้
จื้อได้อย่างเดียวคือฝนตกห้ามจักๆ มาแล้วไปลีอยู่แพตัง
แล้วมันน่ะไปไวๆ
เออ ไปไวๆ ฮ้องกลับก็บ่คืน เบิ่งบ่ทัน
ติดแอร์ใด
กล่องเท่าลูกเทนน่ะสั่นอยู่ได้เลยนี่นะ
นั่น เช็ด
เย้
อันนี้แหละเฮาค่อยไปนะ อันนี้แหละ
เฮ้ย เรามีสองสามกล่อง
เป็นไงเดี๋ยวแหละ กล่องใหญ่แล้วซ้ำนี่แหละ
เย้
เจ้าละช่องนะดู
โยมันเบื่อยเนาะ บ่มีแฮงนี่แหละ อ่ะ เสร็จสิ้นบัดนี้
เย้
เย้
เย้ ของเมือบ้านแล้ว เย้
เย้
ลงมาแล้วนะ เอามาที่หลังไว้อยู่
จักบาท อยากอยู่บ้านสูงๆ ได้ไทยเลย
มา สีลงทางนี้
ลงกะลง ลงกะลง
พวกควายน้องติดแอร์พุ่นใด แบบสไปเดอร์แมน ต้องใส่สกินสไปเดอร์แมนด้วย
เฮ้ย อย่ามันเจิน
อย่าใส่สกินช้างวะ
เกือบ อย่ามันเจินแน่ นี่
บ่เจิน จำเป็นนะ เมือบัดนี้ปะ
ปิดคลิปเลย
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
เมือละ
เมือไป